สายคันเร่งเสื่อมสภาพ ขาด เสียหาย จะเปลี่ยนสายคันเร่งรถพรวนดินเองยังไง วันนี้มาดูกันครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเกษตรพอดีทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องดับเครื่องยนต์ให้สนิทเพื่อความปลอดภัยนะครับ แผ่นคันเร่งจะอยู่บริเวณเครื่องยนต์ด้านล่างระหว่างถังน้ำมันและกรองอากาศ จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสายคันเร่งที่อยู่บนแฮนด์นะครับ สองจุดนี้เลย เมื่อเราจะเปลี่ยนคันเร่ง ขั้นตอนแรกให้นำสายคันเร่งเก่าที่มีความเสียหายออกก่อน โดยใช้ไขควงขันคลายสกรูน็อตยึดสายคันเร่งที่แผ่นคันเร่ง สองจุดนี้นะครับ ก็จะสามารถนำปลายสายคันเร่งออกมาได้ หลังจากที่เรานำสายคันเร่งบริเวณแผ่นคันเร่งออกแล้วนะครับ ต่อไปให้นำสายคันเร่งบริเวณแฮนด์จับออกด้วยนะครับ โดยใช้ไขควงขันคลายสกรูน็อตยึดสายคันเร่งที่จุดนี้ เสร็จแล้วให้นำสายคันเร่งออกมาได้เลย เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถเอาสายคันเร่งใหม่มาใส่แทนได้แล้วครับ สังเกตนะครับว่าปลายสายคันเร่งทั้งสองข้างจะไม่เหมือนกัน โดยปลายสายข้างหนึ่งจะมีตัวยึดลักษณะเป็นตุ้มวงกลม ส่วนอีกข้างหนึ่งจะเป็นปลายสายคันเร่งแบบปกตินะครับ โดยสายคันเร่งสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้เลย ต่อไปเรามาเปลี่ยนสายคันเร่งกันเลยนะครับ ให้ทำการถอดฝาครอบชุดกรองอากาศออกให้หมดเลยนะครับ แผ่นรองฝาครอบด้านล่างก็นำออกด้วยนะครับ โดยให้ใส่สายคันเร่งที่บริเวณแฮนด์จับก่อนนะครับ โดยใช้ปลายสายคันเร่งที่มีตัวยึดลักษณะเป็นตุ้มวงกลม ใส่เข้าไปในช่องบริเวณใต้คันเร่งที่อยู่บนแฮนด์ แล้วค่อยๆไล่สายคันเร่งตามร่องแบบนี้เลย จากนั้นทำการขันน็อตยึดไว้ให้พอตึง เสร็จแล้วจัดสายคันเร่งไล่ตามแฮนด์ลงมาที่บริเวณแผ่นคันเร่งที่อยู่ใต้เครื่องยนต์ระหว่างถังน้ำมันและกรองอากาศตรงนี้นะครับ จากนั้นทำการสอดปลายสายคันเร่งเข้าไปในรูที่อยู่ใต้น็อตสกรูตัวนี้นะครับ ให้สอดออกมาในลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วใช้ไขควงยึดสายคันเร่งไว้ที่จุดนี้ก่อนนะครับ ยึดให้แน่นเพื่อให้สายคันเร่งไม่หลุดนะครับ จากนั้นให้ดันผ่อนคันเร่งที่อยู่บริเวณแฮนด์จับให้สุดเลย แล้วกลับมาที่แผ่นคันเร่ง ให้ดึงสายคันเร่งให้พอตึง โดยที่ไม่ไปขยับตำแหน่งของแผ่นคันเร่ง ใช้ไขควงขันตรึงสายคันเร่งให้แน่น เป็นการยึดปลายสายคันเร่งเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วให้ลองดึงทดสอบคันเร่งดู ทดสอบด้วยการลองดันสายคันเร่งที่บริเวณแฮนด์จับ แล้วสังเกตที่บริเวณแผ่นคันเร่ง ถ้าเราดันคันเร่งไปที่ตำแหน่งไหน แล้วคันเร่งหยุดอยู่ที่ตำแหน่งนั้นไม่ขยับเขยื้อน แสดงว่าปรับตั้งได้ถูกต้อง ใส่ได้ถูกต้องแล้ว สุดท้ายให้สตาร์ทเครื่องเพื่อตรวจสอบการทำงานของระบบคันเร่งอีกครั้ง ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ หากมีข้อสงสัยให้ติดต่อหาทีมช่างของเกษตรพอดีทันที เพื่อรับคำแนะนำจากมืออาชีพ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อบริษัทเกษตรพอดีเข้ามาได้เลยทุกช่องทางที่เห็นนี้ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถใช้งานรถพรวนดินได้อย่างมั่นใจแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ